เอาหนักๆแรงๆไม่ต้องกลัวผมเจ็บเพราะอันนั้นมันไม่เจ็บอยู่แล้ว พร้อมฮึบปึ้งพร้อมฮึบปึ้งปึ้ง ดึง ดึงฮึบไป ดีหนักๆเลยไม่ต้องกลัวฮึบ ปังปังฮึบดึงฮึบมา <laughs> อีกทีหนึ่งให้แม่น ฮึบ ปึ้งปึ้งดึงฮึบไป โอเคเห็นไหม เพราะว่าระยะมันไกลไปแต่ดีขึ้นนะดีขึ้นครั้งแรกเนี่ยน้ำหนักมันไม่ดีมันใกล้และขาดความแม่นยำถ้าหากว่ามันห่างออกไปอีกนิดนึงมันจะพอดีนะถึงแม้ว่าจะเบาแต่ยังใช้ได้เพราะจังหวะที่สองเนี่ย เราตีน้ำหนักได้ดีนะถือว่าใช้ได้ โอเควันนี้เอาแค่นี้
อาจารย์ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับเราจะเน้นเฉพาะจุดโครงสร้างนะครับเราจะไม่ตีอาวุธครับเราจะต้องตีจังหวะ1 2ให้ชิน1 2 1 2 1 2 1 2งั้นมาทางนู้นก็1 2มาทางนี้ก็1 2งั้นเวลาเรา ชินกับการตีจังหวะแบบนี้ ชินกับการตีจังหวะแบบนี้ มันจะตีเห็นไหมต่อเนื่อง มีความพลิ้ว งั้นการหลบหลีกเนี่ยสำคัญมากก็คือ ก้าว นะพร้อมก็ออกอาวุธถอย พร้อมก็ตอบโต้นะครับ จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้ว BatoN นะครับนี่คือในส่วนของปากกาแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ ทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้